คือจากการจัดงานปาร์ตี้วันเกิดบนดาดฟ้าคืนก่อนมีผู้ติดเชื้อโควิด3คนผมต้องขอปิดโรงแรมคุณและขอกักตัวพวกคุณนับตั้งแต่วันนี้เป็นเวลา14วัน
เฮียแล้วไง
ใครเฮีย
ไม่ค่ะกำลังสั่งสองลูก
ไว้
คุณพยูน
อีแต๋วโรงแรมเนี้ยจะต้องชิบหายเพราะฝีมือกู
แสดงว่าภาคนี้คุณประยูงร้าย
เต็มติ่งไปเลย
ใส่ได้อย่างเข้าไป มึงใช่ไหมที่กินไส้หมาไส้แมวไส้นกเนี่ย
พระมหาเทวีเจ้าทรงเสวยแต่อาหารทิพย์
ร้อยตับบูงานเนี้ยแม่จะต้องตามคงมาช่วยแล้วล่ะ
สภา ปังปุริเย่
งานนี้มึงต้องช่วยเจ๊นะ
ฉันจะได้อะไรตอบแทนเหรอ
เจ๊จะทำให้มึง
ดังกว่าลิซ่า
เจ๊เรียกพวกฉันมามีอะไรเหรอเจ๊
ตอนนี้ที่หอมันมีปัญหา
ไก่เหี้ยอะไรมึงแต่งตัวไม่ได้ต่างจากกูหรอก อีพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์ได้ข่าวว่า top form เหรอมึงอะเดี๋ยวมึงจะได้เจอกู ผี โอ้ยผีหลอก พร้อมไหมพร้อมไปเลยผู้คุมไป A E I O U มึงไม่นิ่งไม่นิ่งไม่นิ่ง
เอา
นี่ชื่ออะไรกันบ้างเนี่ย
ไรครับ
ไบรท์
ผมวินครับ
หรือว่าซอมบี้แมงงูแม่งขึ้นลิฟต์ไม่เป็น
นิมนต์ค่ะพศ
สัปโลกปะเคาะเสนียดจันไร
เรื่องนี้ต้องถึงนายกต้องถึงกระทรวงสาธารณสุขแชร์ไปแชร์แชร์รัวๆ20แชร์แชร์ไปแชร์ไปแชร์ไป20แชร์
เหมือนหายใจไม่ไหวแล้ว โรงแรมเนี่ยมึงอยู่มา 7-8 ปีบริหารแย่ลงแย่ลงเหี้ย
มึงด่าบิ๊กตู่เหรอ
ด่ามึงนี่แหละคนจนจนแล้วจนอีกเพราะมึงไงอีโง่
มึงด่าบิ๊กตู่
ด่ามึงนี่แหละโดยเฉพาะเรื่องโควิดที่อื่นที่เขาฉีดกันหมดแล้วมีที่เนี้ยไม่ได้ฉีดฉีดก็ฉีดไม่ครบเขาจะให้ฟรีมึงก็ไม่เอาควาย
แน่ๆเลยมึงด่าบิ๊กตู่
ด่ามึงนี่แหละ